จิตท่านเป็นเลิศแล้วจะต้องภาวนาไปทำไม สถานที่ที่หลวงปู่มั่นไปพำนัก น่าจะมีความหมายบางอย่างสำหรับท่าน ซึ่งไม่มีใครทราบ เมื่อท่านกลับจากเชียงใหม่ไปแวะที่วัดป่าสารวันนครราชสีมา ก็มีพระและฆราวาสที่มีนิสัยใคร่ธรรมเป็นหลักใจอยู่ที่นั่นจำนวนมาก เมื่อไปจำพรรษาที่จังหวัดอุดรธานี ก็มีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์เป็นผู้นำทั้งฝ่ายพระและประชาชนผู้สนใจใฝ่ธรรม เวลาไปพักที่บ้านนามนสกลนคร ก็มีอุบาสิกาสูงอายุเป็นหัวหน้าสำนัก หลวงปู่ได้เมตตาสั่งสอนอุบาสิกาท่านนั้น จนได้ผลด้านจิตภาวนาเป็นอย่างดี ที่บ้านหนองผือก็มีผู้เกี่ยวข้องที่เป็นสาเหตุให้หลวงปู่ได้มาพักหลายคน นอกเหนือจากความเหมาะสมในด้านพื้นที่ ที่บ้านหนองผือมีอุบาสิกาสูงอายุ นุ่งขาวห่มขาวท่านหนึ่ง อายุราว แปดสิบ ปี คุณยายเป็นนักภาวนาที่สำคัญคนหนึ่ง ซึ่งหลวงปู่ให้ความเมตตาเป็นพิเศษ คุณยายพยายามตะเกียกตะกายถือไม้เท้าไปศึกษาธรรมกับหลวงปู่อยู่เสมอ กว่าจะถึงวัดต้องหยุดพักเหนื่อยหลายครั้ง ทั้งเหนื่อยทั้งหอบ บางครั้งก็โดนหลวงปู่ทำท่าดุเอา ว่าโยมจะออกมาทำไม มันเหนื่อยไม่รู้หรือ มาให้ลำบากทำไม คุณยายท่านนี้จะตอบโต้กับหลวงปู่อย่างอาถรรพ์ นอกจากภาวนาดีมีหลักเกณฑ์ทางจิตแล้ว แกยังมีปรจิตวิชา คือสามารถรู้พื้นเพดีชั่วแห่งจิตของผู้อื่นได้เป็นอย่างดี รวมทั้งชอบรู้สิ่งแปลกๆภายนอก เช่นเทวดา นรก สวรรค์ด้วย แกชอบเล่าความรู้แปลกๆนี้ด้วย ความอาถรรพ์ทำให้ทั้งพระทั้งเณรสนใจมาก ครั้งหนึ่ง คุณยายพูดกับหลวงปู่ว่า ฉันทราบจิตหลวงพ่อมานานแล้ว จิตหลวงพ่อไม่มีใครเสมอ ทั้งในวัดนี้หรือที่อื่นๆ จิตหลวงพ่อประเสริฐเลิศโลกแล้ว หลวงพ่อจะภาวนาไปอีกเพื่ออะไร หลวงปู่ตอบคุณยายทั้งหัวเราะว่า ภาวนาไปจนวันตายไม่มีถอย ใครถอย ผู้นั้นไม่ใช่ศิษย์ตถาคต คุณยายแกพูดต่อไปว่า ถ้าไปได้ก็พอไป แต่นี่จิตหลวงพ่อหมดทางไปทางมาแล้ว หลวงพ่อจะภาวนาไปไหนอีกเล่า ฉันดูจิตหลวงพ่อสว่างไสวครอบโลกไปหมดแล้ว อะไรมาผ่านหลวงพ่อก็ทราบหมด ไม่มีอะไรปิดบังจิตหลวงพ่อได้เลย แต่จิตดิฉันมันยังไม่ประเสริฐอย่างจิตหลวงพ่อ จึงต้องออกมาเรียนถาม เพื่อหลวงพ่อได้ชี้แจงทางเดิน ให้ถึงความประเสริฐอย่างหลวงพ่อด้วย ทุกครั้งที่คุณยายมาสนทนาธรรมกับหลวงปู่ พระเณรมักจะมาแอบฟังบริเวณข้างๆศาลา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเพลินใจ เมื่อแกเล่าจบลง หลวงปู่จะตอบคำถาม และให้อุบายการภาวนาที่เป็นประโยชน์มาก นอกจากนี้ พระเณรต่างเร่งบำเพ็ญเพียร เพื่อไม่ให้ต้องอับอายคุณยาย คุณยายพูดถึงจิตของพระเณรในวัดว่า นับแต่จิตหลวงพ่อลงมาจิตพระเณร ความสว่างไสวลดหลั่นกันลงมาเป็นลำดับ เหมือนดาวใหญ่กับดาวเล็กๆทั้งหลายที่อยู่ด้วยกัน รู้สึกน่าดูและน่าชมเชยมาก ที่มองดูจิตพระจิตเณร มีความสว่างไสวและสง่าผ่าเผย ไม่เป็นจิตที่อับเฉา เฝ้าทุกข์ที่กลุ้มรุมดวงใจ แม้เป็นจิตพระหนุ่มและสามเณรน้อยๆ ก็ยังน่าปิติยินดี และน่าเคารพนับถือตามภูมิของแต่ละองค์ ที่อุตส่าห์พยายามชำระขัดเกลาได้ตามฐานะของตน หลวงปู่เมตตาคุณยายมาก การตอบปัญหาของคุณยายจะมีความหมายเป็นสองใน ในที่หนึ่ง ตอบตามความเป็นจริง ในสอง เป็นการแก้ความสงสัย และต่อมาหลวงปู่ได้ห้ามไม่ให้แกส่งจิตออกรู้สิ่งภายนอกมากไป เช่นไปรู้เรื่องเทพ เรื่องพรหม รวมทั้งดูจิตของผู้อื่น ทำให้เสียเวลาพิจารณาธรรมภายในจิตของตนเอง ที่เป็นทางมรรคผลโดยตรง ซึ่งคุณยายก็ทำตามเป็นอย่างดี แกเป็นฆราวาสที่มีภูมิธรรมสูง น่าอนุโมทนา ไปเกิดใหม่ทั้งที่เจ้าตัวยังไม่ตาย เรื่องราวชีวิตของหลวงปู่มั่น มีทั้งเรื่องของการรู้เห็นภายนอก เช่นเรื่องเทวดาพูดผี และสิ่งลึกลับอัศจรรย์ต่างๆ กับเรื่องการรู้เห็นภายใน ได้แก่เรื่องจิตภาวนา การละกิเลส การสร้างปัญญาทางธรรมเพื่อไปสู่ความวิมุตติหลุดพ้น หลวงปู่ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องประการหลัง เพราะเป็นเป้าหมายหลักของพระพุทธศาสนา สำหรับเรื่องในประการแรกนั้น เป็นแต่ประสบการณ์หรือทางผ่าน ที่ท่านนำมาเล่าให้ฟัง ก็เพื่อปลุกความสนใจให้เกิดความเพลิดเพลินไปตามที่ท่านได้รู้ได้เห็น เป็นรสชาติของการปฏิบัติธรรม ถ้าจิตเราได้รับการฝึกฝนไปถึงขั้นนั้นๆแล้ว ก็จะได้พบได้เห็นด้วยตนเอง และสิ้นความสงสัย เรื่องเล่าตอนนี้เกิดที่บ้านหนองผือ ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณยายคนเดียวกันกับเรื่องข้างต้นหรือเปล่า เพราะท่านหลวงตามหาบัวได้เขียนแยกไว้คนละตอนที่อยู่ห่างไกลกัน เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อหลวงปู่มั่นอยู่วัดป่าบ้านหนองผือ มีคุณยายนุ่งขาวห่มขาวมาเล่าเรื่องของแกถวายหลวงปู่ โดยมีพระเณรรับฟังเรื่องนี้ด้วยหลายองค์ แกเล่าว่าขณะที่แกนั่งภาวนาในยามดึกสงัด พอจิตรวมสงบนิ่ง แกเห็นกระแสจิตที่ละเอียดออกจากดวงจิตของแก เป็นสายใยยาวเหยียดออกนอกกายนอกใจไปสู่ภายนอก แกสงสัยจึงตามดูว่ากระแสจิตขโมยส่งออกไปตั้งแต่เมื่อไร ไปไหน ไปทำอะไร พอส่งจิตตามไปดูพบว่า กระแสจิตนั้นไปจับจองที่เกิดเอาไว้ในท้องของหลานสาวของแก พอรู้เช่นนั้นก็ตกใจ ย้อนจิตกลับคืนที่เดิม และถอนจิตออกจากสมาธิ แกรู้สึกใจไม่ดี ตอนนั้นหลานสาวคนที่แกรักมากและเป็นห่วงมาก ตั้งท้องได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว พอตื่นเช้าแกรีบมาวัดเล่าเรื่องถวายหลวงปู่ พระเณรที่อยู่ที่นั่นให้ความสนใจมาก เพราะเป็นเรื่องแปลกดี หลวงปู่ท่านหลับตานิ่งครู่หนึ่ง และพูดกับคุณยายว่า เมื่อจิตรวมสงบคราวต่อไป ให้โยมตรวจดูกระแสจิตด้วย ถ้ากระแสจิตส่งออกไปภายนอกดังที่ว่า ให้กำหนดจิตตัดกระแสนั้นให้ขาดด้วยปัญญา ถ้ากำหนดตัดขาดด้วยปัญญาจริงๆ ต่อไปกระแสนั้นจะไม่ปรากฏ แต่โยมต้องกำหนดดูกระแสจิตนั้นด้วยดี และกำหนดตัดให้ขาดด้วยปัญญาจริงๆ อย่าทำเพียงสักแต่ว่าทำเท่านั้น เดี๋ยวเวลาตาย โยมจะไปเกิดในท้องหลานสาวนะ จะหาว่าอาตมาไม่บอก จดจำคำอาตมาให้ดี ถ้าโยมกำหนดตัดกระแสจิตนั้นไม่ขาด เวลาโยมตายต้องไปเกิดในท้องหลานสาวแน่ๆ ไม่ต้องสงสัย สองวันต่อมา คุณยายแกมากราบเรียนหลวงปู่ด้วยหน้าตาแจ่มใสว่า โยมตัดขาดแล้วในคืนแรก คือพอจิตรวมสงบแล้ว กำหนดดูก็เห็นเด่นชัด ดังที่เคยเห็นมาแล้ว โยมก็กำหนดตัดด้วยปัญญาตามที่หลวงพ่อบอก จนขาดกระเด็นไปเลย คืนนี้โยมกำหนดดูอีกอย่างละเอียดเพื่อความแน่ใจ เมื่อวานนี้จึงยังไม่ออกมา ไม่ปรากฏว่ามีอีก หายเงียบไป วันนี้อยู่ไม่ได้ ต้องออกมาเล่าถวายให้หลวงพ่อฟัง หลวงปู่ตอบว่า นี่แหละความละเอียดของจิต จะทราบได้จากการภาวนาเท่านั้น วิธีอื่นไม่มีทางทราบได้ โยมเกือบเสียทีให้กิเลสตัวนี้ จับใสไปเกิดในท้องหลานสาวแบบไม่รู้สึกตัว แต่ยังดีที่ภาวนารู้เรื่องของมันเสียก่อน แล้วรีบแก้ไขทันเหตุการณ์ ฝ่ายทางหลานสาว พอทางคุณยายกำหนดตัดกระแสจิตขาดจากความสืบต่อ เธอก็แท้งในระยะเวลาเดียวกัน จากเรื่องของคุณยายบ้านหนองผือที่กล่าวมา เกี่ยวกับการไปเกิดใหม่ ทั้งที่เจ้าของยังไม่ตาย รวมทั้งการแท้งบุตรของหลานสาว จึงเกิดคำถามขึ้นในหมู่พระสงฆ์วัดป่าบ้านหนองผือ และได้นำปัญหาขึ้นกราบเรียนหลวงปู่ โดยแยกปัญหาเป็นสองข้อ ปัญหาข้อแรก ที่ว่าคนยังไม่ตาย ทำไมจึงเริ่มไปเกิดในท้องเขาแล้ว หลวงปู่ตอบว่า ก็เพียงเริ่มนี่นา ยังไม่ได้ไปเกิด แม้กิจอื่นๆ ก็ยังมีทางเริ่มได้ ทั้งที่ยังไม่ลงมือทำ นี่แกก็เพียงเริ่มจะไปเกิดเท่านั้น แต่ยังไม่ได้ไปเกิด จึงยังไม่เป็นปัญหาและอุปสรรคแก่ข้อที่ว่า คนยังไม่ตายแต่ไปเกิดแล้ว ถ้าแกรู้ไม่ทันก็มีหวังได้ตั้งบ้านเรือน คือเกิดในท้องหลานสาวแกแน่ๆ ปัญหาข้อสองว่า การตัดกระแสจิตที่กำลังสืบเนื่องเกี่ยวโยงกัน ระหว่างยายกับหลานสาวคู่นั้น ไม่เป็นการทำลายชีวิตมนุษย์หรืออย่างไร หลวงปู่ให้คำอธิบายว่าจะทำลายอะไรก็เพียงตัดกระแสจิตเท่านั้น ไม่ได้ตัดหัวคนที่เกิดเป็นตนเป็นตัวแล้ว จิตแท้ยังอยู่กับยายแก ส่วนกระแสจิตแกส่งไปยึดไว้ที่หลานสาว พอแกรู้ก็รีบแก้ไข คือตัดกระแสจิตของตนเสีย มิให้ไปเกี่ยวข้องอีกต่อไป เรื่องก็ยุติไปเท่านั้น หลวงปู่ท่านอธิบายให้พระเณรฟังต่อไปอีกว่า จิตนี้พิสดารเกินกว่าความรู้ความสามารถของคนธรรมดาจะตามรู้ตามรักษาได้ โดยมิให้เป็นภัยแก่ตัวผู้เป็นเจ้าของ ดังที่ยายแกพูดไม่ผิด ถ้าแกไม่มีหลักใจทางสมาธิภาวนาอยู่บ้าง แกไม่มีทางรู้วิถีทางเดินของใจได้เลย ทั้งเวลาเป็นอยู่และเวลาตายไป ดังนั้นการทำสมาธิภาวนาจึงเป็นวิธีปฏิบัติต่อใจได้ดีและถูกทาง ยิ่งเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อด้วยแล้ว สติปัญญาทางธรรมยิ่งมีความสำคัญมากในการตามรู้ตามรักษาจิต ตลอดการต้านทานทุกขเวทนาไม่ให้มาทับจิตในเวลาจวนตัว ซึ่งเป็นเวลาเอาแพ้เอาชนะกันจริงๆ ถ้าพลาดท่าขณะนั้นก็เท่ากับพลาดไปอย่างน้อยภพหนึ่งชาติหนึ่ง เช่นไปเกิดเป็นสัตว์ชนิดใดก็ต้องเสียเวลานานเท่าชีวิตของสัตว์ในภพภูมินั้นๆ ขณะที่เสียเวลายังต้องเสวยกรรมในกำเนิดนั้นไปด้วย ถ้าจิตดีมีสติประคองตัวได้ อย่างน้อยก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เวลาเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ลืมศีลธรรมที่ตนเคยบำเพ็ญรักษามาแต่บุพเพชาติ ทำให้เพิ่มอำนาจวาสนาบุญญาภิสมภารขึ้นโดยลำดับ จนจิตมีกำลังแก่กล้าสามารถรักษาตัวได้ การตายก็เป็นการเปลี่ยนร่าง จากต่ำขึ้นไปสูง จากสั้นไปหายาว จากหยาบไปหาละเอียด จากวัฏจักรไปเป็นวิวัฏจักร ดังพระพุทธเจ้าและพระสาวก ท่านเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ เปลี่ยนเครื่องเสวยมาเป็นลำดับ สุดท้ายกำหนดสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงให้เป็นอะไรต่อไปอีก เพราะจิตที่ได้รับการอบรมไปทุกภพทุกชาติ จนฉลาดเหนือสิ่งใดๆ กลายเป็นนิพพานสมบัติขึ้นมา อย่างสมพระทัยและสมใจ ซึ่งล้วนไปจากการฝึกฝนอบรมจิตให้ดีไปโดยลำดับทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้นักปราชญ์ทั้งหลายจึงไม่ท้อถอยในการสร้างกุศล อันเป็นสวัสดิมงคลแก่ตน ทุกเพศ ทุกวัย จนเป็นนิสัยที่จะทำได้ไม่เลือกการ